แนะนำที่เก็บจานที่คว่ำจานครับผมแบบสีขาวสไตล์มินิมอลมากครับ แล้วก็สามารถคว่ำจานนะครับผมได้สะอาดมากแล้วก็มีกล่องเก็บให้ด้วยฝาปิดให้ด้วยนะครับทำให้แมลงไม่เข้าแมลงสาบไม่เข้านะครับผมอ่าโอเคเป็นลักษณะแบบว่าเป็นกล่องสีขาวนะครับผมราคาไม่แพงท่านผู้ชมประมาณร้อยกว่าบาทเองนะครับเรามาดูคุณสมบัติกันเลยครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผม นี่ก็มีฝาปิดแบบนี้ครับเปิดออกมานะครับผม นี่ก็สามารถใส่จานได้มีความกว้างอยู่เหมือนกันนะครับมีความกว้างมากเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะลองเอาจานใส่ดูนะครับ ใช้ได้สองใบแล้ว นี่ ตรงนี้ก็ใช้ ช้อนใส่ส้อมได้นะครับผมแบบนี้ แล้วก็ปิดฝานะครับให้สนิทนะครับผม แมลงก็จะเข้ายากแล้วครับทีนี้นะครับว่าโอเคมามากเลยร้อยกว่าบาทเองนะครับผม ซึ่งลิงก์ในการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ในคลิปนะครับประมาณร้อยกว่าบาทเองท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ในคลิปเข้าไปดูกันได้ท่านผู้ชมอ่าถ้าอย่าลืมเก็บคูปองก่อนกันด้วยนะครับทั้งคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด กดติดตามร้านด้วยนะครับผมก็จะได้คูปองมากขึ้นนะครับโอเคของดีๆแบบนี้ร้อยกว่าบาทเองท่านผู้ชมก็ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับผมส่งถึงบ้านหน้าบ้านท่านเลยมีชำระเก็บเงินปลายทางกันด้วยครับโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับผมสวัสดีครับ สวยมากนะท่านผู้ชม ดีไซน์สวยใช้งานดีนะครับเนี่ยเยี่ยมเลย